โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ ว่างมาก
นี่คือ Patongbayhill ครับ ห้องราคาไม่ถึงพัน ได้วิวประมาณนี้ ฟังไม่ผิดนะครับ ไม่ถึงพัน วิวระดับนี้ เดี๋ยวผมพาไปชม สระว่ายน้ำก่อนนะฮะ เป็น Pool Access นะฮะ ที่นี่ Patongbayhill ครับ สำหรับโปรโมชั่นของเขาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับคนที่ ฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ2เข็มนะฮะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ ทุกท่านสามารถจะเข้าไปติดตามนะฮะไป follow นะฮะที่ Facebook @patongbayhill ภูเก็ตนะฮะลองเข้าไปหาดู หรือว่าใช้ Google และพิมพ์คำว่า Patongbayhill นะฮะท่านจะได้ เห็นหรือว่าจะได้ดูรูปภาพที่มากกว่า ที่ท่านเห็นณตอนนี้นะฮะ ภาพรวมสวยครับ เหมาะกับการพักผ่อนครับ ห้องหลักร้อย วิวหลักล้าน นะฮะ ดูห้องนอน คือห้องนอนครับ ห้องนอนอลังการ งานสร้าง นะฮะ แนะนำครับ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงไหนอีก เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ